เรายังอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับ วันนี้เรามาวัดปากคลองมะขามเฒ่า เรามาไหว้หลวงพ่อสุขกันนะ เป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรนะครับ ไปเดินตามแม่ไปกันเลย ปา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  ก่อนขึ้นไปถอดรองเท้าด้วยนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียน มีปากคาถาอาราธนาหลวงปู่สุข ไหว้พระเสร็จปิดทองนะครับ วันนี้จะเข้าไปด้านใน ช่าง อ่าเข้าไปด้านในกันเลย เห็นเขาเดินเดินวนประนมมือกันอยู่คือเขาเดิน ลอด โลงของหลวงปู่สุขนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเหนือเพื่อสะเดาะเคราะห์ ปัดเป่าสิ่ง
สิ่งไม่ดี
ออกไปจากตัวครับ เสริมสร้างความเป็นสิริมงคล เสร็จแล้วมามาแวะตลาดกัน คิดถึงตลาดเพราะทุกที่ย่อมมีตลาด นะ